สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงทางมายังช่องของรถบรรทุกออนไลน์ by ขวัญชัยนะครับ วันนี้ขวัญชัยก็มีรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อยากจะมาแนะนำนะครับ อยากทำการรีวิวนะครับ ให้กับทางท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าผู้ประกอบการนะครับที่สนใจรถกระบะดำนะครับ ได้รับชมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันว่าหัวรถเนี่ยเป็นหัวรถอะไรนะครับ กระบะแบบนี้เขาเรียกว่ากระบะอะไรนะครับ ถ้าต้องการที่จะสั่งรถลักษณะนี้เนี่ยต้องบอกกับทางเซลล์แบบไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมก็ขอหน่อยละกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของรถบรรทุกออนไลน์ by ขวัญชัยไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ตัวนี้เนาะก็ตามภาษาที่เขาเรียกกันนะเขาก็จะเรียกว่ารถกระบะติดดัมนะครับ ตามชื่อเลยรถกระบะติดดัมก็คือเอารถกระบะทั่วไปนี่แหละครับ รถกระบะทั่วไปที่สามารถที่จะซื้อได้ตามทุกๆโชว์รูมหรือว่าเป็นมือหนึ่งมือสองได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มาทำการติดดัมนั่นเองนะครับสำหรับหัวรถตัวนี้นะก็เป็นหัวรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ เป็นเจ้าตัว ISUZU นะครับ Spark สามจุดศูนย์ นะครับ Spark สามจุดศูนย์ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถ สี่คูณสี่ นะครับ สี่คูณสี่ Diff Lock จากทางโรงงานเลยนะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าตัว Spark เนี่ยครับเขาจะมีเครื่องอยู่สองตัวนะครับ ก็จะมีเครื่อง สามจุดศูนย์ แบบนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เพื่อที่จะให้กับทางคนที่สนใจเนี่ยเลือก เพราะว่าทั้งเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็เครื่อง สามจุดศูนย์ เนี่ยมีข้อดีข้อเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าเลือกเป็น สามจุดศูนย์ เลยนะครับ เอาง่ายๆครับ ใช้เป็น สามจุดศูนย์ น่ะ เราใช้เป็น Diff Lock ด้วยนะ ขับ สี่ คือจบนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวกระบะดัมนะครับ กระบะดัมเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าตอนที่รถมาจากทางโรงงานเนี่ยครับ มันก็เป็นกระบะตอนเดียวธรรมดานี่แหละนะครับ ก็มีทั้งหัวเชสซีแล้วก็มีกระบะมานะครับ แต่ว่ามีการเพิ่มเจ้าตัวกระบอกดัมนะครับ มีการวางดัมเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวกระบอกดัมตัวนี้นะครับ เป็นดัมขนาด หนึ่งจุดห้า ตันนะครับ ดัมขนาด หนึ่งจุดห้า ตัน แล้วก็มีการทำช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเนี่ยอาจจะทำไม่เยอะนะครับ อาจจะทำไม่เยอะ มีการเสริมแหนบนะครับ เสริมแหนบตรงนี้นะครับ เสริมแหนบเข้าไปจำนวน สาม แผ่นนะครับ แล้วก็มีการใส่โช้คเพิ่มเข้าไปนะครับ ส่วนด้านบนอันเนี้ยไม่ใช่มาจากทางโรงงานนะ ที่มันเป็น roll bar เนี่ยครับ roll bar ตัวนี้นะครับ มีการสั่งใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของ อ่าเจ้าตัวแม็กและยางนะครับ รวมไปถึงเหยียบที่เหยียบตัวนี้นะครับ ข้างหน้านะครับ มีการเพิ่มเจ้าตัวกันชนนะครับ กันชนหน้าเนี่ยเป็นของ Hamer นะครับ อันนี้ก็เพิ่มความดุดันให้กับทางตัวรถนั่นเองนะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยลูกค้านะครับ ลูกค้าเนี่ยจะนำไปวิ่ง เขาเรียกว่าวิ่งตามรถเกี่ยวนะครับ วิ่งตามรถเกี่ยว รถเกี่ยวที่วิ่งใน รถเกี่ยวที่เกี่ยวข้าวนะครับเขาก็จะใช้คันนี้แหละลงไปนะครับลงไปตามเพื่อที่จะรับข้าวแล้วก็ไปส่งตามลานไปส่งตามร้านต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเราต้องใช้เป็นขับสี่เลยใช่ไหมขวัญชัยอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าในกรณีที่สมมุติว่าอืม เราไม่ได้ สมมุติว่าเราไม่มีขับสี่ใช่ไหมครับสมมุติว่าเป็นตัวเป็นตัวธรรมดาแบบนี้เลย ถ้าวิ่งหลังถนนนะครับเขาไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่ต้องเข้าไร่เข้าสวนบอกเลยครับว่าลำบากนะครับลำบากถ้าในกรณีที่เจอหน้างานที่สมบุกสมบันนะครับเจอหน้างานนี่ค่อนข้างที่จะดุๆหน่อยเนี่ยบอกเลยครับว่าถ้าไม่มีขับสี่เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากแล้วนะครับลูกค้าก็เลยเลือกเป็นขับสี่ไปเลยนะครับแต่ในเรื่องของการทำเจ้าตัวกระบะดำเนี่ยครับเท่าที่ขวัญชัยเคยเจอนะมันจะมีอยู่สองลักษณะนะครับลักษณะที่หนึ่งก็คือใช้เป็นกระบะกระบะดัมตัวนี้นะครับกระบะติดรถนี่แหละครับแล้วก็แล้วก็มีการวางเจ้าตัวกระบอกดัมเข้าไปนะครับกับอีกแบบหนึ่งคือซื้อไปเฉพาะหัวรถนะครับแล้วก็ คือขึ้นขึ้นลูกกระบะตัวนี้นะครับขึ้นใหม่เลยเพื่อที่จะเป็นกระบะดัมหินทรายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งงานลักษณะนี้นะครับเหมาะเป็นอย่างมากเลยนะครับในเรื่องของร้านวัสดุก่อสร้างที่อาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นธุรกิจนะครับอาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นธุรกิจที่ งานวิ่งเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอาจจะมีทรายสักหนึ่งคิวสองคิวอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้รถลักษณะนี้ครับ นำไปส่งให้กับทางลูกค้าได้เพราะว่าแน่นอนครับว่าช่วงเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยถ้าเราจะออกเป็นรถบรรทุกหกล้อเลยเนี่ยถามว่าดีกว่าไหมมันดีกว่าครับแต่ว่า เราก็ต้องจะว่ายังไงล่ะในเรื่องของ ทุนในการลงทุนนะครับในเรื่องของทุนในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างนะครับเราอาจจะยังไม่ถึงต้องใช้เป็นรถหกล้อนั่นเองนะครับซึ่งสเปคเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับเพราะว่าใช้งานได้เหมือนกันอาจจะบรรทุกได้ไม่เท่ากับรถบรรทุกหรอกครับอันนี้เราก็พูดกันตามตรงเนาะเพราะว่ารถกระบะเนี่ยเขาก็ออกแบบมาเพื่อที่จะใช้ในเชิงพาณิชย์ด้วยแล้วก็ใช้ในการสัญจรทั่วไปด้วยนะครับสมรรถนะในเรื่องของการรับน้ำหนักเนี่ยต้องเรียนตามตรงครับว่า สู้รถบรรทุกไม่ได้นะครับแต่ว่ามีการทำช่วงล่างเสริมเข้าไปนะครับเสริมโช้คเสริมแหนบอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้ได้ขวัญชัยบอกเลยครับว่าบรรทุกได้สบายๆครับในเรทของหนึ่งตันสองตันสามตันอะไรแบบนี้เราสามารถที่จะบรรทุกได้เลยนะครับสำหรับรถสเปคนี้หรือว่าถ้าต้องการที่จะบรรทุกให้มากขึ้นกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะต้องทำอ่าเขาเรียกว่าทำเพลาลอยเพิ่มเข้าไปนะครับถ้าในกรณีที่เราต้องการบรรทุกในเรทของห้าตันอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะแต่ว่าก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วแหละนะครับในมุมมองของขวัญชัยเนาะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคันนี้เนาะสำหรับเจ้าตัว Spark สามจุดศูนย์ นะครับ ติดตั้งกระบะดัมนะครับรถกระบะติดดัมเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเนาะถ้าใครสนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับหรือว่าถ้าใครสนใจรถกระบะดัมลักษณะนี้นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปสอบถามที่ไหนจะไปติดต่อที่ไหนนะครับฝากช่องของรถบรรทุกออนไลน์ by ขวัญชัยนะครับไว้อีกหนึ่งทางเลือกก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเรียนตามตรงครับว่ารถลักษณะนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะขึ้นไปเจอเซลล์ท่านไหนแล้ว มันจะได้รถแบบนี้เลย อันนี้ขวัญชัยกล้าพูดตามตรงครับ เราต้องเจอกับเซลล์ที่เคยทำมาแล้วนะครับ เขาถึงสามารถที่จะแนะนำเราได้บอกเราได้ครับว่าอ๋อ step แบบนี้เขาทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับ อย่าเอาเงินของเราไปเสี่ยงกับ บางบางคนที่ไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรเราได้เลย อันนี้ขวัญชัยไกด์ให้เนาะฝากนะช่องของรถบรรทุกออนไลน์ by ขวัญชัยนะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการสอบถามข้อมูลนะครับในเรื่องของรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงหรือว่ารถกระบะแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะโทรหาขวัญชัยได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง นะครับรถบรรทุกออนไลน์ by ขวัญชัยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ